Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
อ่าก็กราบสวัสดีเมื่อด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม เจซี่สล็อตนะเออใครที่เข้าแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออวันนี้ก็จะมาเล่นเกมมาจองเวสองนะวันนี้มีเทคนิคดีๆมาให้ มาให้ชมกันนะเพื่อนเออก็ <coughs> วันนี้ก็พกทุนมาแค่แปดสิบบาทก็ขอเริ่มที่ bet สามก่อนเลยละกัน bet สามสักสิบหมุนไปก่อนอันนี้เทคนิคของผมนะเพื่อนเออลองเอาไปใช้กันดูได้นะเออเทคนิคนี้เอาไปใช้กันดูของดีเออ ก็อย่างแรกเลยมาถึงก็ bet สามปุ๊บแล้วก็ เออสิบหมุนนั่นเพื่อนแบบไม่ต้องเปิดเทอร์โบเลยแบบไม่ต้องเปิดเทอร์โบเลยนะเออถ้าเปิดเทอร์โบนี่ก็จะแบบ มันจะตึงๆนิดนึงอ๋อ มันจะไม่ตึงหรอกเพื่อนแต่ก็คือแต่ก็คือมันจะมาหรือเปล่า ไม่มาเฮีย เอออย่างแรกไม่เป็นไรเอออย่างนั้นก็เอาหมุนสักสองสามเที่ยวไปก่อนแต่ตอนนี้ตังค์จะหมดไอ้เฮีย เออหมุนสักสามไม้ไปมา แล้วก็ไปที่ bet หกนะเพื่อน bet หกเสร็จแล้วก็สามสิบหมุนไป สามสิบหมุนแบบไม่ต้องเปิดเทอร์โบกันเลยเรียวเชียวนะเออ ก่อนเพื่อนคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออ bet หกไม่รู้ว่าจะเข้าดีหรือเปล่านะอืม สวยงามมันมาแล้วสามบาทแล้วยังไงต่อโอ้โหไม่มานะจ๊ะไม่มานะจ๊ะน้องๆเออโอ้โห เพื่อนๆคนไหนที่เข้าแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนเออสวยงามแล้วมัน combo มาอีกแล้วเก้าบาทแล้วยังไงต่ออืมดอกนี้มามาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเพื่อนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสิบสามบาทเข้ามาแล้วยังไงต่ออืมเป็นไงล่ะ bet หก ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เลยเฮ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะเพื่อนเออโอ้โหแป๊บเดียวมาแล้วเป็นไงล่ะผมบอกแล้ว เทคนิคนี้เอาไปใช้กันได้นะเพื่อนเออเทคนิคนี้เอาไปใช้กันได้นะเออ ก็อยากจะบอกว่าปังนะเพื่อนปังมาก ปังเลยอืม มาหน่อยมาหน่อยก็ได้เดี๋ยวกูจะเสียหน้าเอาโหล เออเออ โอ้ยโอ้ยนี่ไงสิบแปดบาทแล้วยังไงต่อโอ้โหไม่มีนะจ๊ะไม่มาต่อนะจ๊ะโอ้โหเออสิบเจ็ดบาทแล้วยังไงวายสองตัวยังไงต่อสวยงามหกสิบสี่บาทเพื่อนหกสิบสี่บาทต่อโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาแปดสิบเอ็ดบาทนะเอออือหือได้เรื่องดูก็กำไรมานิดหน่อยแล้วเพื่อนเอาทุนมาแค่แปดสิบบาทเท่านั้นเองเพื่อนเออเออหา เออ What is your name? My name is It is Adit พ่อ พูดภาษาอังกฤษยังไม่เก่งเลยเพื่อนเออสวยงามแล้ววายต่ออีกก็ห้าโอ้โหสามสิบบาทวายสองตัวอีกสวยงามยี่สิบเจ็ดบาทแล้วยังไงต่อมาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าสามสิบบาทแล้วมาต่อโอ้โหสองกลมมาแล้วจ้ะสามสิบสามบาทดอกนี้ยังไงหมามามาหรือเปล่าช่องแรกหมามาช่องแรกมาหรือเปล่า นิดเดียว นิดเดียวจะลงแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่อ่ะหนึ่ง ร้อยสามสิบสองบาทเออ ได้เรื่องอยู่นะเพื่อน bet หกเนี่ยเออโอ้โหเดี๋ยวต่อไปผมก็จะขึ้น bet ขึ้นเป็น bet สิบแล้วก็ห้าสิบหมุนไปเพื่อนอ๋อห้าสิบหมุนละ ห้าสิบหมุนแล้วก็วนอยู่สักสองสามรอบนะเอออย่างเงี้ยอืมก็มันก็จะปังนะเพื่อนก็ลองเอาไปใช้กันดูได้แต่ตอนนี้มันจะเข้าหรือเปล่าเฮ้ยเอ้ยกูไม่อยากมองโอ้โหเข้านะจ๊ะเพื่อนๆเข้าจะจ้าเพื่อนอ๋อ โอ้โหเข้าฟรีด้วยเป็นไงเรา บวกไม่พอยังเข้าฟรีด้วยเป็นไงอ่ะ โอ้โห สุดติ่งกริ่งแมวไปเลยนะน้องๆเออ ดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่เลยเพื่อนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะเออโอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเพื่อนๆสุดยอดไปเลยอีกแปดหมุนแล้วจ้ะอีกแปดหมุนนะจ๊ะอือหือดอกนี้ยังไงหมามามาได้ยี่สิบสี่บาทและยังไงต่อเพื่อนอือหือเขาพากันนะ เขาพากันนะ รู้ไหมข้างล่างที่เราจะสวยงามแล้วหกบาทมาแล้วยังไงต่อเออดอกนี้เก้าสิบหกบาทเพื่อนเก้าสิบหกบาทแล้วยังไงต่อโอ้โหยี่สิบสามบาทเข้ามาแล้วอะไรต่อหรือเปล่าหืม ดอกนี้ดอกนี้ปังๆไปเลยเพื่อนๆหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะเออโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมว สุดจริงๆ เออ ก็เพื่อนคนไหนที่อยากแตกง่ายแตกดีผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออเออก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออและดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่สองหูสามร้อย ยี่สิบห้าบาทอ่า โอ้โหใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเอออือหื ใครที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมหรือเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยเออลองทักไปถามก็ดูนะเพื่อนโอ้และเข้าฟรีดอกนี้ bet หกได้เท่าไหร่หกร้อยสิบสี่บาทเออ โอ้โหลองเอาไปใช้กันดูนะ bet นี้เอ้ยสูตรนี้เพื่อนตอนนี้กำไรก็มา แปดสิบเอาทุนมาแปดสิบได้กำไรมาสิบเท่าแล้วได้แปดร้อยกว่าบาทแล้วนะเออโอ้โหมาเดี๋ยวก็ ขึ้นเป็น bet สิบเลยเพื่อน bet สิบห้าสิบหมุนไป bet สิบห้าสิบหมุนไปเออเอาไปใช้กันได้นะเพื่อนเออ ก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนะเออสวยงามเงียบเงียบอย่างงี้เงียบเงียบอย่างงี้มาแปลกๆหรือเปล่าเฮียไงเลยมาดิสวยงามคอขึ้นมาดิดอกนี้สี่แปดบาทแล้วไงอ่ะห้ากินมาหรือเปล่าลูกไม่มานะจ๊ะอืม สวยงามแล้วยังไงต่อยังไงต่ออืมไม่มีคอมโบนะจ๊ะ ไอสัตว์แล้วมึงจะเข้าอีกหรือเปล่าเพื่อนแล้วมันจะเข้าอีกหรือเปล่าฟรีฟรีมันจะเข้าอีกหรือเปล่า scatter scatter เพื่อนมันเลยไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห จบเลยจบเลยให้กูลุ้นต้องยาวเลยให้กูลุ้นทั้งสามแถวไอ้เหี้ยไม่เข้าสักแถวเลยเออโอ้โหมันคือเกินไปหรือเปล่าแล้วกูไปกดทำไมเนี้ยโอ้มือลั่นนะเพื่อนไม่ใช่หรอก เดี๋ยวกูว่ามันจะไม่แตกพออย่างเงี้ยแหละเออ อ่ะ เดี๋ยวงั้นก็แก้แก้สูตรไปก่อนแก้สูตรให้มัน rerun ไปก่อนนะขอขอหมุนสักสองสามทีนะเออนี่ไงมาแล้วสิบสองบาทแล้วยังไงต่อเพื่อนโอ้โหมามาทีละดอกทีละดอกนะเออ อือหืออือหือ มาดิเออดอกนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้ววายสามตัวหนึ่งร้อยแปดบาทยังไงต่อเพื่อนๆยังไงต่อโอ้โหสวยงามสวยงามมาละแปดไปเลยเพื่อนๆโอ้โห คอมโบอย่างนี้ สุดนั้นเพื่อน ได้มาสอง ร้อย หกสิบสองบาทเออ รู้ไหมของเราที่เราเจอกันตอนไหน กำไรมาพันกว่าบาทแล้วเพื่อนเออเอาทุนมาแค่แปดสิบบาทนะเพื่อนเออ อือหือ สุดติ่งไปเลยสุดติ่งไปเลยไปเดิมไปดอมไปดีมไปดอมโอ้ ได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะเพื่อนอ่า สวยงามแล้วมาต่อหรือเปล่าโอ้โหเฮีย เงียบเงียบอย่างนี้เงียบเงียบอย่างนี้ก็ฟาดเรียบสิครับ ยังไง ยังไงเพื่อนๆยังไงหยุดโอ้โห เข้าฟรี bet สิบเพื่อนๆเลย โอ้ยเพื่อนๆโอ้โหเข้าฟรีเฉย bet สิบด้วยเพื่อนเอ้ยมึงตายแน่มึงตายแน่หวังเออมาดิมาดิ เออ
东园一点红，前奏。
โอ้ยเพื่อนๆแล้วดอกนี้โอ้ย โอ้โห หกร้อยสิบบาทมายังไงนี่ มายังไงนี่กู โอ้โหแล้วฟรีในฟรีเข้าไปอีกเพื่อนๆโอ้โห สุดยอด เป็นไงอ่ะ ผมผมดูโทรศัพท์เมื่อกี้แป๊บนึงนะเพื่อนเออแม่งเข้าเฉยเลยโอ้โห เข้าฟรีแต่แม่งอย่าอย่าว่าบ่อยดิฮัลโหล อย่าเบ้าบ่อยสิล้อล้ออย่าเบ้าบ่อยสิล้อล้ออ๋อ มาหน่อยสิบสองบาทอะไรยังไงมาอีกดีเออสวยงามเวลาแปดยังไงต่ออือหือ โอ้ย สวยแล้วยังไงแล้วยังไงต่อเพื่อนๆแล้วยังไงต่อเพื่อนๆอ๋อฮะ my god สวยโอ้โหดอกนี้เจ็ดสิบแล้ววายสามตัวดอกนี้เป็นไงสองร้อยสิบบาทเพื่อนๆเออมาต่อดิน้องๆมาต่ออยู่แล้วโอ้โห กูไม่กูโคตรชอบเลยคอมโบอย่างเงี้ย แล้วแบบปังมากไอ้เหี้ย ปังไม่ไหวเลยและดอกนี้ได้มาอีกสามร้อยหกสิบหกบาท โอ้โหใครที่อยากแตกง่ายแต่ดีผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆเอออือหือเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเป็นไง ก็ <coughs> เทคนิคนี้เอาไปใช้กันได้นะเพื่อนเออ เอ้ยสดชื่นจริงๆจับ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  เฮ้ยโยะเยะอีกห้าหมุนว่าอย่าวะ อย่าอย่าหมุนทิ้งเออกูขอเออห้าขีดมาแล้วยังไงต่ออืมไม่มีนะจ๊ะอ๋ออีกสามหมุนอีกสามหมุนเพื่อนอีกสามหมุนแล้วยังไงสิบบาทมาแล้วยังไงต่ออือหือสุดยอดสุดยอดไปเลยลูกเพเออมาดิโอ้โห กูปวดขี้ด้วยนะเพื่อนเออปวดขี้ด้วยนะแล้วดอกนี้ไงโอ้ยี่สิบหกบาทแล้ววายมาอีกสามตัวอืมไม่มีคอมโบต่อไอ้เหี้ย เสียดายเพื่อนแล้วอีกเหลืออีกสองหมุนสุดท้ายโอ้โหมาดิสิบสามบาทวายสามตัวมาดิน้องๆเก้าสิบสองบาทเพื่อนเออมันไม่มี ไม่เป็นไรแต่ก็ยังดีนะเพื่อนแตกมาพันกว่าบาทเนี่ย เออแล้วมาอีกวายสามตัวดอกสุดท้ายกูขอปังๆเลยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทแล้วยังไงต่ออืมไม่มีคอมโบเลยเลย ไอ้เหี้ยแล้วเงินรางวัลรวมได้เท่าไหร่เข้าฟรี bet สิบ bet สิบฟรีในฟรีนะได้มาหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท เออเป็นไงโอ้โหได้ก็นี้กำไรก็มาสะสองพัน สามร้อยกว่าบาท สุดยอดไปเลยลูกเพื่อน ลูกเพื่อนลูกเพื่อนอ๋อ ได้เรื่องเลย ได้เรื่องเลยน้อง ง่วงนอนแบบว่า ขนาดมีกาแฟง่วงนอนแล้วอ๋อ แล้วมาอีกกี่สอง ร้อย กว่าบาท สี่สิบบาทแล้วเพื่อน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 โอ้โห และดอกนี้แม่ง ของจริงว่ะแตกนอกอ่ะ สามร้อย สี่ยี่สิบสี่บาท โอ้โห เดี๋ยวก็ลองจะเปิดเทอร์โบให้ดูนะเพื่อนยี่สิบห้าก่อนเลยยี่สิบห้าหมุนปุ๊บยี่สิบห้าหมุนก็เปิดไปเลยเพื่อนเออสูตรนี้เอาไปใช้กันดูได้นะเพื่อนอ๋อ เป็นไงล่ะยี่สิบสองบาทแล้วยังไงต่อ สุดติ่งไปเลยสุดติ่งไปเลยน้องๆอีกสาม สิบสองบาทโอ้ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
五条。
รู้ไหมคนแรกที่รอเธอเป็นคนไหน
二条。
โอ้ยมาแล้วยี่สิบสี่บาทแล้วโอ้โหแล้วดอกนี้สี่สิบเก้าบาทเบิร์หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห เป็นไงอะ สูตรนี้ลองเอาไปใช้กันดูได้เพื่อนสองร้อยยี่สิบห้าบาทเออก็ เออก็ยังไงดีมันจบแบบว่าหลักสูตรของผมแล้วอะยังไงดีอะเพื่อนๆก็ขอจบคลิปเลยละกันเพื่อนเออได้กำไรมา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเออเอาทุนมาแค่แปดสิบบาทนะเพื่อนเออก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อนๆเออจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเด้อเออก็ เออใครที่สนใจก็กลุ่มโบนัสไทม์ก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออก็จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามา หลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออก็ ขอตัวไปก่อนละกันเหมือนเออบ๊ายบายกูดกูด กูดบ๊ายบาย